ก็ตอนนี้นะครับเราพามาเยี่ยมชม ต้นกล้านะครับที่จะใช้ในการปักดำนาปีนะครับ2566 ปีนี้นะครับเป็นข้าว CP ไรตอง 8 อายุข้าวตอนนี้นะครับก็ได้ประมาณ 21 วันนะครับ ก็สูงอยู่ประมาณเกือบๆ30 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าต้นข้าวยังต้นอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวรออีกสัก1อาทิตย์นะครับผมก็จะ มาปักดำนะครับ ในพื้นที่นา5ไร่ นะครับตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเจอกับปัญหาข้าวดีดนะครับปีนี้เราลองใช้วิธีเปลี่ยนเป็นปักดำนะครับ เพื่อจะลด ปัญหาข้าวดีดลงนะครับ น้ำก็เพิ่ง ได้เอาเข้านะครับ น้ำค่อนข้างยังสมบูรณ์อยู่นะครับน้ำยังพอมีอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงกับแล้งนะครับ ก็เห็นมีข่าวนะครับเตือนมาว่าจะมีปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับผลกระทบจาก ภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้องรีบปั่นนานะครับเอาน้ำเข้านะครับ ก็จะปั่นอีกรอบหนึ่งอีกประมาณสัก5วันนะครับแล้วก็จะปลูกในวันอาทิตย์หน้านะครับ อายุต้นกล้าก็ประมาณ27วันนะครับที่ผมจะปลูกนะครับ27-28 วันนะครับ ถ้ามากเกินไปก็มันก็จะไม่ค่อยแตกกอนะครับ กล้าก็จะเป็นต้นแข็งๆนะครับไม่ค่อยแตกกอถ้าอายุเข้า ต้นกล้ามากเกินไปนะครับก็ที่เหมาะสมก็ประมาณครับ25 ถึง 30นะครับ30 วันนะครับที่จะใช้ในการปักดำถ้าน้อยเกินไปนะครับมันก็ปลูกไม่ได้นะครับลำบากนะครับเวลาปลูกต้นอ่อนนะฮะมันไม่เหมือนกับการใช้ รถนะครับรถปักดำนะครับรถปักดำนี่ก็ประมาณครับ15 วันนี้เขาก็จะใช้ต้นกล้าระยะประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้เราใช้มือครับใช้มือถอนนะครับต้นกล้าก็จะ บอบช้ำนะฮะมันจะไม่ตั้งตรงนะครับมันจะอ่อนนะเพราะฉะนั้น ป้องกันทั้งหอยอะไรด้วยนะครับก็จะใช้ ต้นกล้าอายุประมาณ25ขึ้นไปนะครับ25วันนะครับถึง30วันนะครับไม่ให้เกินกว่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปมันก็จะไม่แตกกอนะครับ ต้นกล้าก็จะแข็งนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับวันที่มีการปักดำก็จะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ให้มาชม นะครับทุ่งท้องนาใน ตอนเช้านะครับนี่ก็ไม่ได้เช้าแล้วนะครับ <laughs> ประมาณ 9:30 นนะครับวันนี้ผมมาสายนิดนึงนะครับ เนื่องจากเตรียมอุปกรณ์นะครับมาฉีดพ่นต้นกล้านะครับ ก็จะเป็นพวกสารสกัดไล่แมลงนะครับ เป็นพวก สะเดาน้ำหมักสะเดาพวกน้ำตะไคร้น้ำใบน้อยนานะครับแล้วก็ยาเส้นนะครับวันนี้ผมจะมาพ่นเพื่อป้องกันแมลงแล้วก็ใช้สารไตรโคเดอร์มานะครับป้องกันเชื้อรานะครับ ให้กับต้นกล้าในระยะนี้นะครับเพราะว่า ผมเพิ่งพ่นไปแล้ว1รอบนะครับในส่วนที่เป็นของสารสกัดไล่แมลงแล้วก็ สารเชื้อราไตโคเดอร์มานะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับก่อนที่จะมีการปักดำนะครับ เป็นการ save ไปในตัวนะครับ ต้นกล้าก็ไม่มีแมลงอะไรมารบกวนนะครับ จากการสำรวจดูนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงครับว่าเวลาเราถอนกล้ามันจะติดไหมนะฮะถอนง่ายไหมนะครับอันนี้ก็เอาน้ำเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพามาชมนะครับในอาทิตย์หน้าเนาะในเรื่องของการ ปักดำนะครับต้นกล้า นะครับปีนี้ข้าว CP ไร่ตอง85 ไร่นะครับ ผมใช้วิธีการปักดำเพื่อเลี่ยงปัญหา นะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก ไลค์กดติดตามให้กับช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับ เจอกันอีกทีนะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ